การคูณแบบจัดตำแหน่งนะคะ เวทคณิต ตัวนี้จะเป็นเลขหลักร้อยและหลักสิบนะคะ ทีนี้เวลาการคูณเลขแบบจัดตำแหน่งนะคะ เราจะใช้วิธีคือ ว่างตรงไหนเราจะใส่ตรงนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 1 คูณ 2 ได้ 2 แล้วก็ใส่ 2 ลงไปนะคะ 1 คูณ 7 ตัวนี้จะไม่ใช่ 7 ธรรมดา แต่ว่ามันคือ 70 นะคะ มองตำแหน่งก็คือจะเป็น 70 1 คูณ 70 ก็ได้ 70 เพราะฉะนั้น 7 เราจะใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไป 1 คูณ 400 1 คูณ 400 ก็ได้ 400 เหมือนกันนะคะ เราก็จะใส่ตรงนี้เลย ต่อไป 9 ตัวนี้นะคะ เราแทนให้เป็น 90 นะคะ 90 90 คูณ 2 ก็คือ 9 2 18 นะคะ 9 2 18 มี 0 1 ตัวเป็น 180 180 เราก็จะใส่ตรงนี้นะคะ 0 ตรงนี้เราไม่เขียน ต่อไป 9 7 63 มี 0 2 ตัว 63 เราจะใส่ตรงไหนนะคะ ใส่ตรงนี้ได้เลย เรามองตรงนี้ตรงที่ว่างให้เป็น 0 นะคะ 2 ตัว ต่อไป 9 4 36 36 เราจะใส่ตรงไหน มันมี 0 กี่ตัวให้เรานับตัวด้านหลัง 1 2 3 มี 0 3 ตัวนะคะ 0 3 ตัวก็คือ 1 2 3 9 4 3 6 ให้เราใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นให้ทำการบวกนะคะ ทั้งหมดลงมาเลย 2 นะคะ 7 บวก 8 ได้ 15 ทบ 1 บวก 4 เป็น 5 6 บวก 3 เป็น 9 ต่อไป 6 บวก 6 เป็น 12 ใส่จุด 1 บวก 3 ได้ 4 นะคะ ข้อนี้ตอบ 42,952 นะคะ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น หลักร้อยและหลักสิบเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้หลักร้อยและหลักสิบเราจะทำเหมือนเดิมเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะคะ คือจับ6คูณ9นะคะ 6 9 54 เราใส่ 54 ตรงตำแหน่งนี้เลย ต่อไป6คูณ1 6 1 เป็น 6 แต่เรามองเป็น 10 นะคะ มันคือ 10 มันมี 0 1 ตัวตรงนี้ 60 เป็น 60 นะคะ ใส่ 6 ตรงนี้ได้เลย ต่อไป 6 5 30 6 5 30 ข้างหลังคือ 0 2 ตัว 30 นะคะ บวก 0 3 ตัวก็เป็น 3,000 นะคะ ใส่ตรงไหน